ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาออกกำลังกายกันนะครับ โอเค วันนี้ Total Body Workout นะครับ เราจะมีทำทีละท่านะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะทำทุกอย่างวันนี้ 4 เซตนะครับ 4 เซตแต่ละท่าทำทีละท่าครับผม ใครพร้อมแล้วเรามายืดกันก่อนเลยครับ อยู่ในท่า Cat Cow Pose นะครับ หายใจเข้าแอนอกแอนก้นมองขึ้นสู่เพดาน หายใจออกคูตัว หายใจเข้าแอนอกแอนก้นมองขึ้นสู่เพดาน หายใจออกคูตัว อีกหนึ่งครั้งครับ หายใจเข้าแอนอกแอนก้นมองขึ้นสู่เพดาน หายใจออกคูตัว โอเค นั่งบนส้นเท้าตัวเอง แล้วก็ก้มตัวลงไปยืดหลังเล็กน้อย โอเคครับ วันนี้ทุกคนนอนลงไป ท่าแรกของเรานะครับ เราจะทำท่า crunch นะครับผม วันนี้มี 4 ท่านะครับ ท่าแรก crunch นะครับ แต่ว่าทำมือมาแบบนี้ 1 2 นะครับ โฟกัสใช้กล้ามท้องดึงตัวขึ้นมานะครับผม แต่ว่าห้ามใช้มือในการดึงขาขึ้นมานะครับ เพราะว่าเราจะเน้นใช้กล้ามท้อง โอเค เราจะทำท่า crunch นะครับ 15 ครั้ง 4 รอบ โอเค เตรียมตัวครับ อีก 10 9 เราจะพัก 10 วินาที แล้วเราก็ทำต่อเลยนะครับ 8 7 เตรียมตัวครับ ยกหัวขึ้นมา 6 5 4 3 2 1 crunch ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 และ 5 โอเค 15 ครบแล้วครับ พักอีก 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ไป 1 2 3 4 5 6 7 ให้หลังยกขึ้นมาให้ได้ 8 ถ้าไม่ยกมามันจะเหมือนไม่ได้ใช้กล้าม 10 อีก 5 ครั้ง 1 2 3 4 และ 5 โอเค 2 รอบผ่านไปครับ พักอีก 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ไป 1 2 3 4 5 6 วันนี้ขอเปลี่ยนแพลนนิดหนึ่งขอทำ5เซตเลยทุกท่า9 15 เซตเนาะ1 2 3 4 และ 5 โอเค 3 เซตผ่านไปแล้วครับเหลืออีก2เซตเปลี่ยนแผนนิดนึงพักอีก10 9 8 7 6 5 4 รอบที่4ครับ3 2 1ไปครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1นับด้วยกัน2หายใจออกตอนขึ้น3 4และ5โอเค โอ้โหเริ่มปวดท้องแล้วครับท่าแรกวันนี้เราจะเล่นครบให้ทุกๆส่วนเลยนะครับกล้ามท้อง แล้วก็กล้ามท้องคือ1นะครับกล้ามแขนคือ2กล้ามที่3คืออกนะครับกล้ามที่4คือขา กล้ามที่5เราจะเล่นน่องนะครับผมโอเค อีก10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อีก5ครั้ง1 2 3 4และ5โอเค ท่าต่อไปแขนไหล่อกครับผม ท่าวิดพื้นครับท่านี้ สำหรับคุณผู้หญิงที่เพิ่งเริ่มออกกำลังกายนะครับหรือใครที่ยังวิดพื้นแบบ เต็มไม่ได้แบบเต็มก็คืออยู่ในท่าแพลงก์แล้วก็วิดพื้นลงไปแบบนี้ถ้ายังทำแบบนี้ไม่ได้โค้ชแนะนำ ครอสขาไว้ ดันสะโพกขึ้นไปนะครับดันสะโพกไปให้ตัวตรงลง แบบนี้นะครับถ้าเป็นแบบนี้ไม่เอาเนาะเพราะว่ามันจะแทบไม่มีน้ำหนักให้เราได้ออกแรงกล้ามเนื้อของเราเลยนะครับ โอเควันนี้เราจะวิดพื้น8ครั้งนะครับทั้งหมด5เซตนั่นเอง แต่ละ เราจะแบ่งเป็น2เซตแรกเราจะวิดพื้นด้วยใช้หัวไหล่กับหลังแขนนะครับเซตที่2เราจะใช้กล้ามอก และเซตที่3เราจะทำเป็น tricep dip นะครับจะไม่ใช่วิดพื้นเนาะแต่ว่าเป็นท่าเล่นแขนหลังนะครับผมโอเค ทุกคนดูด้านหน้านะครับโค้ชขอหันนิดนึง แขนของแต่ละคนนะครับกับไหล่ตรงกันนะครับผม ไม่เปิดเรายังไม่ทำท่าแบบนี้นะให้มันตรงกันก่อนและข้อศอกเปิดไปด้านข้างเล็กน้อยตอนเราวิดพื้นตอนวิดพื้นลงไปโฟกัสลงไปให้ได้มากที่สุด ลงด้วยอกนะครับผมและ ตอนลงอย่าลงมากเกินไปจนทรุดลงไปลงแล้วต้องขับขึ้นมาให้ได้นะครับ8ครั้งเองกางมือให้กว้างอีก5เตรียมตัว4ใครไหวอยู่ในท่าแพลง3 2 1ไป1 8ครั้งนะครับ2ลง ให้ต่ำที่สุดและขึ้นให้ได้5 6 7และ8โอเค พักอีก10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ไป1 2 3 4 5 6 7และ8โอเค เมื่อยอยู่นะครับเนี่ย จบแล้ว2ท่าสำหรับเล่นหัวไหล่นะครับผมกระชับหัวไหล่ได้ด้วยนะ หลายๆคนที่แบบอยากลดไขมันที่ไหล่ upper body ท่านี้ช่วยได้ดีนะครับเพราะว่ามันจะดึงไขมันมาใช้ได้ดีกว่าต่อไปนะครับเมื่อกี้เราโค้ชบอกแล้วใช่ไหมว่ามือกับไหล่ตรงกันแบบนี้ต่อไปเราจะเปิดออกไปด้านข้างนะครับ แล้ว เราจะเปิดศอกตอนลงเราจะเปิดศอกไปด้านข้างเพราะว่าตอนเมื่อกี้ เราเปิดศอกไปด้านหลังเนาะ8ครั้งเหมือนกันครับ2เซต และเซตที่3เราจะ เปลี่ยนเป็นท่าวิดพื้นแบบกว้างนะครับ3 4วิดพื้นแบบนี้แล้วท่าที่เซตที่5โค้ชจะมีท่าพิเศษให้นะครับใครอยากลดหลังแขนต้องโดนให้ได้เลย8ครั้งเหมือนกันครับ5 4 3 2 1ไป1 2 3 4วางเข่าได้นะ5 6 7และ8โอเค บางคนไม่ค่อยกล้าฝึกวิดพื้นนะครับมันเป็นท่าที่เล่นแขนที่พื้นฐานเนาะหรือใครอยากใช้ดัมเบลก่อนก็ได้นะครับวิดพื้นเนี่ยมันเป็นท่าที่แบบเขาเรียกว่า challenge หรือท้าทายร่างกายเรามากนะครับใครอยาก ชนะตัวเองคือเริ่มฝึกวิดพื้นนะครับเมื่อก่อนโค้ชก็วิดไม่เป็นเหมือนกัน ฝึกค่อยๆฝึกจนทำได้นะครับ เซตที่4ครับอีก5 4เตรียมตัว3 2 1ไป1 2 3 4 5 6 7และ8โอเค เยี่ย ตึงเลยนะครับ ตอนนี้ทุกคนรู้สึกถึงการมีของกล้ามแขนตัวเองแล้วนะท่าต่อไปนะครับผม เป็นท่า tricep dip ทุกคนเอานิ้วห้าชี้ไปข้างหน้ายกสะโพกขึ้นมา เราจะลดตัวลงด้วยการงอแขนนะครับ ไม่เอาสะโพกลงแบบนี้ ลงแบบนี้ 1 2 โอเค 12 ครั้ง รอบที่ 5 รอบเดียวเราก็จะเสร็จเซตของการเล่นแขนแล้วครับ อีก 5 4 ดันสะโพกขึ้นไป 3 2 12 ครั้ง 1 and go 1 ก้นไม่ติดพื้น 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 โอเค ตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ พักครึ่งได้ water break 2 นาทีเชิญ พัก 2 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยต่อ ท่าที่ 3 นะครับ เป็นท่าเล่นขาเล็กน้อยนะครับ ขาเนี่ยวันนี้โค้ชจะเน้น ที่ ก้นนั่นเองนะครับ เอ้ยขาโค้ชจะเล่นที่หน้าขานะครับ และสุดท้ายเราจะเล่นกล้ามน่องนะครับ เหลืออีก1 นาทีสำหรับการพัก ใครพร้อมแล้วกลับมา วันนี้ เราจะทำ เน้นที่กล้ามหน้าขานะครับ นั่นก็คือ wall sit wall sit ทุกคนใช้ผนังหรือเสาก็ได้นะครับ ทิ้งก้นลงไป วางมือไว้ข้างลำตัวแบบนี้ ค้างไว้ 30 วินาทีสัก 5 รอบครับ เตรียมตัว 5 4 ใครไม่ไหว จับที่หัวเข่าตัวเองไว้ แบบนี้ ใครพร้อมแล้วนั่งลงไปครับ หาเสาหรือผนังแบบนี้ก็ได้นะครับ หลังติดผนัง 3 2 1 ใครไหวขึ้นมา ใครไม่ไหววางไว้ 1 2 3 4 5 เข่ากับก้นตรงกัน 6 7 อย่าสูงเกินไป 8 9 ใครไหวเอามือข้าง 5 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 30 โอเค พักอีก 10 9 8 7 6 5 เตรียมตัว 4 รอบที่ 2 ครับ วันนี้เราทำ 5 รอบ 3 2 1 เริ่มมือขึ้นมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 30 โอเค เก่งมากครับ รอบที่ 2 ผ่านไป พักอีก 10 9 8 7 6 5 4 3 เตรียมตัว 2 1 ไปครับผม 1 2 3 รู้สึกใช้กล้ามตรงนี้ไหม 5 6 7 8 9 10 1 2 3 เข่าไม่เลยปลายเท้า 5 6 7 8 9 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 30 โอเค 3 เซตผ่านไป พักอีก 10 9 8 7 6 5 เตรียมตัว 4 3 2 1 ไปครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 30 เซตที่ 4 เสร็จเรียบร้อย พักอีก 10 9 8 7 6 5 เตรียมตัว 4 3 2 1 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 30 โอเค ตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ 3 ท่าเสร็จเรียบร้อย 5 เซตต่อไป เซตสุดท้าย leg crunch นะครับผม โค้ชขอให้ทำ 20 ครั้งทั้งหมด 5 เซตเนาะ leg crunch ก็คือการเขย่งนะครับ ท่านี้ช่วยกระชับกล้ามน่องและ hamstring หรือหลังขานั่นเอง ใครพร้อมแล้วกลับมา เราจะทำ20 ครั้ง 5 รอบครับ เขย่งแบบนี้ ขึ้นให้สุดลงครึ่งเดียว ส้นเท้าเห็นว่าโค้ชไม่ได้วางไปแบบนี้นะ โค้ชลอยส้นเท้าไว้เสมอ ลงครึ่งเดียว ขึ้น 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 โอเค อีก10 9 8 เตรียมตัว 7 6 5 4 3 2 1 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อีก10 ครั้ง 1 ขึ้นให้สุด 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 20 โอเค พักอีก 10 9 8 7 6 เตรียมตัว 5 4 3 2 1 รอบที่ 2 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และสุดท้าย 20 2 เซต พักอีก 10 9 เตรียมตัว 8 7 6 5 4 3 2 1 ไปครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 20 เซตที่ 3 เสร็จเรียบร้อย พักอีก 10 9 8 7 6 5 เตรียมตัว 4 3 2 1 ไปเซตที่ 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 20 โอเคเลยอีกเซตเดียวอีก 10 9 เตรียมตัว 8 7 6 5 4 3 2 1 ไปครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 20 โอเค เราวอร์มด้วยการวิ่งอยู่กับที่ครับ 10 วินาที 10 9 8 7 6 คูลดาวน์ 5 4 3 2 1 หายใจเข้า หายใจออกแตะพื้นด้านล่างครับ ยืดเส้นที่ขาและหลังขาอย่าตึงไว้ไม่งอเข่านะครับ 5 4 3 2 1 ไป ตบมือให้ตัวเองหน่อยครับวันนี้ไม่หนักมากเบาๆเนาะถึงเวลาชนเชคครับผม ชิวขึ้นมาอีก 5 4 3 2 1 เซชีส ขอบคุณทุกคนที่มาออกกำลังกายในวันนี้นะครับแล้วกันเจอกันวันพุธบ๊ายบายครับ